โอเคเลิศ
feel รับปริญญาเวอร์
อ่านไปสองท่าน โอเค
<laughs>
แล้วทำไมถึงยืนท่านั้นนะ
เป็นคู่พระนาง
พระนางพระนาง
พระนาง
เธอไม่ได้ต้องรู้สมจุด
พระนางซีรีส์เรื่องใหม่เอาไป
อ่ะอ่ะมาค่ะวันนี้ King Power ปรับโฉมใหม่แล้ว อะไรที่เป็นไปไม่ได้ครั้งนี้มันต้องเป็นไปได้แน่นอนอ่ะ
ครับผม
ครับผม
ยังไงคะ เริ่มจากเจเจต้าเหนิงก่อนอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
ค่ะก็ ก็คือรู้สึกพวกเราอะรู้สึกว่าเฮ้ยยัง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ยังยังยัง
งงนะก็คือทุกอย่างแบบมันเป็นไปได้ค่ะหมายถึงว่าอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมจริงๆมันเป็นไปได้แค่เราแบบเหมือนเปิดใจแล้วก็ลองให้แบบปล่อยให้มันเข้ามาลองกล้าเผชิญหน้ากับมันทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ
ค่ะ
ครับผมซึ่งรอบนี้ก็มาภายใต้คอนเซปต์ The Power of Possibility ครับผม
อ่าใช่ไหมส่วนมากส่วนมากคือเดินเดินทางกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เรา
ครับผม
ครับผม
ก็ต้องแบบสนิทชิดเชื้อกับทาง King Power กันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็ออกออกมาตัว
อ่ะเป็นยังไงบ้างพอเขาได้ปรับโฉมใหม่ในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
King Power ก่อน
คือผมก็ รู้สึกว่า คือทาง เอาเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าพวกเราทุกคนนะครับยินดีมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของแคมเปญนี้นะครับผมก็รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
พวกเราแต่ละคนเนี่ยก็จะ represent ในด้านต่างๆของทาง King Power ครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แต่ละคนทุกคนเนี่ยจะเข้าใจว่าแบบ
ค่ะ
King Power คือแค่ duty free ถูกป่ะครับแต่ว่าตอนนี้ทาง
ใช่
King Power อะเขาได้แตกลายธุรกิจออกไปในหลายๆลายมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมหรือว่าเรื่องของ duty free แล้วก็ขยายไปทำออนไลน์มากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อืม มา
อืม
ก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เรามา represent กัน
ครับผม
ซึ่งเราทั้งสิบคนเนี้ยถือว่าเป็นเป็น maker ใช่ไหมดำรงตำแหน่งนั้น
ค่ะ
ครับผม
เออต้องมันต้องทำอะไรบ้างคะตรงนี้ที่ที่จะอ่าคุณแจฟคุณแจฟ
ก็ make possibility ไงครับ
จ้า
สร้างความเป็นไปได้ให้มันเกิดขึ้น
เออใช่
ครับผมอืม
แต่ผมยังไม่เข้าใจว่าความหมายคืออะไรนะครับแต่ว่าผมล้อเล่นผมล้อเล่นผมล้อเล่น
ไหม เออ เอออ่ะ โฟร์อีฟ ล่ะคะสาวๆเป็นไงบ้างเจ็ดคนได้มาร่วมงานกับโปรเจกต์นี้
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือแบบว่ามีแต่พี่ๆเบอร์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราก็แบบตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็
เออ เอออุ๊ยอุ๊ยต้นหนึ่งมองละต้นหนึ่ง
พี่หนึ่ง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 
อุ้ย แต่เราก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้มันแบบเป็นไปได้
เออ อ่ะ เออมีมีอะไรที่แบบชื่นชอบรู้สึกว่าเออที่นี่แหละฉันต้องมาหน่อยสำหรับ King Power
ผม
โอเคอะพี่เจ
ใช่
ผมก็ได้
อ่ะทีละคนทีละคนทุกคนต้องตอ่บบท
เอ อ ผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกมันคอนเซ็ปต์มันคือ possibility อะไรเงี้ย
จ้ะ
คือผมรู้สึกว่า King Power อะทำในสิ่งที่บางทีเราคิดไม่ถึงว่าจะทำแล้วมันก็เป็นความเป็นไปได้จริงๆอย่างเช่นว่าอ่ะ click and collect อะไรเงี้ยที่แบบ
จ้ะ
อืม
คลิกก่อนแล้วก็เข้าไป collect ที่สนามบินหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคอนเซ็ปต์มันเจ๋งมากแล้วก็ไม่นึกว่ามันจะมีความเป็นไปได้ไปได้แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ซึ่งอนาคตก็จะมีแบบ คอนเซ็ปต์เจ๋งๆอะไรเงี้ยออกมาแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
อืม
ก็ผมรู้สึกว่าอ่าคอนเซ็ปต์ที่ King Power ปล่อยมามันมีความเป็นเฉพาะตัวของ King Power จริงๆที่แบบ
อืมอืม
ไม่มีใครที่จะทำได้แบบนั้นน่ะแล้วมันก็เป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วมันก็เจ๋งทุกอันอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม อาจจะจะหนึ่งบ้าง
ครับผม
อ่ะ
คืออย่างอย่างที่พี่เจฟบอกนั่นแหละว่าว่าพอเขาทำสิ่งที่ดูจะเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ อย่างเช่นทุกคนอาจจะเข้าใจว่าอ่า King Power จะต้องมีอ่า flight บินเท่านั้นถึงจะต้องซื้อได้อะไรเงี้ยซึ่งทุกวันเนี้ยเขาก็เลยเขาเรียกว่าเพิ่มเติมในส่วนของขาธุรกิจเพิ่มเติมก็คือเป็น
อ่า อ่า
The Firster ครับผม ซึ่งมีช็อปที่ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้โดยที่ไม่ต้องมี flight บิน
อืม
อะไรอย่างงี้ประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งรายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเครือโรงแรมหรือว่าอ่าทางฝั่งกีฬาที่เขาแบบเหมือนเข้าไปมีส่วนร่วมในหลาก
อืม
อืม
หลายกีฬาอะไรเงี้ยครับ
หรือ
อืม
ในทีมหลากหลายกีฬา
ว่าการช้อปปิ้งทางเว็บไซต์ที่สามารถส่งถึงบ้านได้เลยก็คือทุกอย่างเป็นไปได้จริงๆค่ะการช้อปปิ้ง
ใช่ครับ
อืม
เอออ่ะน้องๆ
ครับ
โฟร์อีฟ ค่ะมีอะไรผูกพันกับทาง King Power บ้างคะสักหนึ่งตัวแทนก็ได้จ้ะนี่มีการสะกิดเพื่อนละ
อ่ะหนูเอง
เออเลิศละเลิศมาเลย
ก็จริงๆ อย่างที่บอกไปว่าแบบเป็นสายช้อปปิ้งกันหมดซึ่งจริงๆ
จ้ะ
เราเคยใช้นะ Click and Collect ตอนที่เราไปญี่ปุ่นกันเออก็คือตอนนั้น
Click and Collect ล่าสุดไปญี่ปุ่นกัน
โฟร์อีฟ ไม่มีเวลาช้อปปิ้งเลยก็นี่แหละได้ King Power มาช่วยทำให้แบบมีแว่นตรงแว่นตา มีของเอยใส่ไปเลิศๆที่ญี่ปุ่น
เออ เออ
ก็คือไม่ได้ไปซื้ออะไรที่ญี่ปุ่นเลย
ซื้อที่ King Power นี่แหละ
ซื้อที่ Power อ่ะฝากซะหน่อยนะสำหรับแคมเปญนี้ค่ะ The Power of Possibilities
ครับ
ฉันมีเอสไม่ทำอะไรอ่ะไม่ได้เหรอละเออฝากนะ
ครับผมก็เอ่อขอฝากแคมเปญนี้ด้วยนะครับ The Power of Possibility นะครับผมก็ฝาก King Power ไว้ด้วยครับสำหรับใครที่มี flight บินนะครับหรือไม่มี flight บินนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้ครับที่ King Power รางน้ำนะครับ หรือว่าจะเป็นอ่าทางออนไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คิงเพาเวอร์ ดอท คอม นะครับผมส่วนใครที่ไม่มี
ค่ะ
flight บินเนี่ยก็สามารถซื้อหรือว่าช้อปปิ้งได้นะครับที่ The Firster ครับผม
ครับ
Firster เออ
คุณ
Firster
ครับผม
ครับผมก็
คุณคุณพูดหมดแล้วผมจะไม่เหลืออะไรพูด
เจเป็นตัวแทนทุกคนแล้วกันค่ะ
เอาผมผมนึกว่าเป็นตัวแทนผมอ๋อ
อ๋อโอเค
เจตัวแทนทุกคน
ขออนุญาต ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนก็ขอฝากไว้นะครับ
ครับผม
อยากให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์ที่สะดวกสบายแล้วก็ดีแบบนี้ครับผมฝากด้วยครับ
ครับผม
นี
ครับผมฝากด้วยครับ
่ขอบคุณค่
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณครับ
ะ
รถมาจะเจ็ดรถที่สุด
ลุ่มลุ่มดอน